วัดถ้ำเนรมิตนะครับได้พระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับวิสุงคามสีมา อันนี้นะครับ เป็นที่วัดสำหรับสร้างโบสถ์ เพราะนั้นโบสถ์ใดๆที่จะสร้างในพุทธศาสนา ก็จะต้องขอพระราชทานวิสุงคามสีมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับและวัดก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้ววัดอันนี้ก็ได้มีการจดทะเบียนถูกต้อง นะครับตามพรบสงฆ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตามหลักฐาน อันนี้นะครับ
ซึ่งในเนื้อหาของการขอขึ้นทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ทำถึงเอ่ออันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ทางกรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้นได้เรียนมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งกรมการศาสนาได้พิจารณาเอกสารและหลักฐานการขอขึ้นทะเบียนวัดแล้วเห็นว่า วัดถ้ำเนรมิตได้มีการตั้งวัด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และมีอาคารเสนาสนะมั่นคง มีพระภิกษุจำพรรษาตลอดมิได้ขาดเจ้าคณะปกครองฝ่ายสงฆ์และเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองได้ให้การรับรองเป็นวัดเก่า ที่สร้างขึ้นก่อนพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กรมการศาสนาจึงได้นำวัดถ้ำเนรมิตขึ้นทะเบียนเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายและขอความกรุณาให้จังหวัดขึ้นทะเบียนที่จังหวัดโดยให้มีหลักฐานการตั้งวัด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ด้วยและพร้อมนี้ได้ออกหนังสือรับรองสภาพวัดไว้เป็นหลักฐานลงนามโดยนายเสมอนาคพงศ์อธิบดีกรมการศาสนานะครับเมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ
ครับ